พูดคำว่าน่ารักได้เปลืองมากเลย ตื่นเต้นมากแล้วพี่เคยเห็นตั้งแต่ราคาประมาณ สี่พัน ต้นๆนะคะ พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่แสนนะคะทุกคนคือแบบแพงมากเลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลูกแพรอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่แพรพาเพื่อนๆมาเปิดกลุ่ม Bearbrick Collection ของ Disney นะคะ วันนี้นะคะแพรก็เลยจะพาเพื่อนๆนะมาเปิดกลุ่ม Bearbrick ของพี่โป้นะคะ ในคอลเลกชันของอนิเมะกันบ้างนะคะ ซึ่ง Bearbrick กับอนิเมะเนี่ยคือจริงๆแล้วมันมีแบบหลายตัวมากๆเลยนะ เช่นแบบโดเรมอน ชินจัง โปเกมอน อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพรนะก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูไปพร้อมกันเลยว่า Bearbrick อนิเมะในคอลเลกชันของพี่โป้เนี่ยมีตัวไหนบ้าง พร้อมกับพาไป unbox ตัวใหม่ค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันนะก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลย ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะแพรก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด subscribe ให้แพรก่อนนะคะ เริ่มกันที่เซตแรกกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเซตของชินจังนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้นะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนเด็กๆนะคือแบบชอบดูเรื่องชินจังมากๆนะดูกับพี่ชาย ซึ่งก็คือแบบอินมากๆเลยนะคะทุกคน Bearbrick ชินจังตัวนี้นะคะ จะมาในไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใส่ในชุดของหน้ากากแอคชั่นนะคะ ซึ่งใครที่เคยดูชินจังนะก็จะรู้อีกว่าหน้ากากแอคชั่นนะคะ เป็นการ์ตูนเรื่องโปรดที่ชินจังชอบดูนะคะ ทุกคนน่ารักมากจริงๆนี่คือแบบพูดคำว่าน่ารักได้เปลืองมากเลย แล้วตัวนี้นะคะก็พี่โป้ซื้อมาเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะซึ่งราคาตลาดตอนนี้ก็ไปประมาณแบบ สามหมื่น นิดๆแล้วนะคะ ทุกคนก็ถือว่าราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเลยตัวนี้นะคะก็มันจะมาคู่กับตัวบูริบูริซาเอมอนนะคะไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวบูริบูริซาเอมอนเนี่ยก็คือจะเป็นตัวการ์ตูนในเรื่องชินจังที่มันจะโผล่มาแค่บางตอนเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วปีนี้นะคะ ตัวบูริบูริซาเอมอนเนี่ยมันก็เพิ่งออกใหม่มาค่ะในไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัวชินจังอันนี้เลย เดี๋ยวแพรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไป unbox พร้อมกันเลยนะว่าตัวบูริบูริซาเอมอนเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นบูริบูริซาเอมอนนะคะไซส์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบอกว่าแบบตื่นเต้นมากและพี่โป้ก็ตื่นเต้นอยากแกะตัวนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมกันเลยนะคะ ต้องแกะระวังระวังมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่แพรเคยบอกในคลิปที่แล้วๆนู่นไปว่าการจะแกะกล่อง Bearbrick อะต้องแบบระวังมากๆ แล้วก็กล่องอะต้องรักษามากๆนะคะ เพราะว่ามันมีมูลค่านะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือเป็นตัวบูริบูริซาเอมอนนะคะ ที่แกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะทุกคน น่ารักมากจริงๆนะ ซึ่งตัวนี้นะคะพี่โป้ก็ซื้อมาในราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆ เหมือนกับตัวชินจังเลยนะคะ ก็จะเป็นราคา resale เนาะก็จะแบบค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงนะ แล้วก็เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าพี่โป้ยังไม่แกะต้องรอแพรแกะก่อนให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคน เซตนี้นะคะ แพรก็ได้ข่าวแว่วๆว่ามันจะออกตัวใหม่นะคะ เป็นตัวชินจังที่ใส่ในชุดของช็อกโกบี้นะคะ ซึ่งไอตัวช็อกโกบี้เนี่ยก็คือจะเป็นขนมที่ชินจังชอบกินนะคะ คือแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแพรมีโอกาสซื้อมาหรือว่าพี่โป้ได้ซื้อมาอะไรแบบนี้นะ แพรก็จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูกันต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ตัวต่อไปกันนะคะ ทุกคนก็จะมาใน character ของ Attack on Titan นั่นเองค่ะ ซึ่งแบบแพรเพิ่งมีโอกาสได้ดูเรื่อง Attack on Titan เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เลยแบบเกิดความรู้สึกอินขึ้นมานะคะ พี่โป้ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ ในราคาประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ เมื่อประมาณสักเดือน สอง เดือนที่แล้วนะคะ ทุกคน ก็ราคาปัจจุบันอ่ะมันก็พุ่งไปที่ประมาณแบบเกือบ สองหมื่น แล้วนะ ก็ถือว่าราคามันก็พุ่งขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะพี่โป้อ่ะเคยเห็นตั้งแต่ราคาประมาณ สี่พัน ต้นๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันก็สองปีที่แล้วแล้วนะ แล้วก็แบบยังไม่เคยดูเรื่องนี้ไงก็เลยแบบไม่อิน แล้วก็คิดว่าเฮ้ยตัวนี้มันแบบน่าเกลียดอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าแบบมันเป็นเหมือนแบบหนังโดนถลกอะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟันแบบอะไรก็ไม่รู้นึกออกไหม แล้วพออย่างที่บอกไปว่าได้มีโอกาสดูปุ๊บก็เลยเออรู้ว่ามันตัวเนี้ยมันคืออะไร แล้วก็เริ่มแบบอินขึ้นมานะคะ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะทุกคน ต่อกันที่เซตต่อไปกันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเซตของอาราเล่นั่นเองค่ะ ซึ่งในเซตนี้นะคะพี่โป้ก็จะมีสามตัวด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีซูเปอร์แมนบวยเข็มนะคะ ตัวนี้ตลกมากเลยหน้าตาปักจูด้วยทุกคน <laughs> แล้วก็จะเป็นตัวอาราเล่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวอาโบจามะนะคะ ซึ่งสองตัวนี้นะคะพี่โป้ยังไม่ได้แกะนะคะ ทุกคนเนื่องจากแบบเออไม่มีที่นะคะ ซึ่งตัวซูเปอร์แมนบวยเข็มตัวนี้นะคะ มันก็จะมาคู่กับซูเปอร์แมนบวยเข็มไซส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย น่ารักมากเลยนี่ ความพิเศษของเซตนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ตรงที่ทั้งเซตนี้นะคะ จะเปิดขายเฉพาะที่ฮ่องกงเท่านั้นนะคะ โดยพี่โป้นะคะก็คือซื้อทั้งเซตนี้นะคะ สามตัวมาในราคา สามหมื่น บาทนะคะ ซื้อจากร้าน resale ร้านหนึ่งนี่แหละในไทยนะ โดยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของเซตนี้ก็คือกล่องของเซตนี้นะมันจะแบบใสๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะสามารถเห็นได้ถึงตัว Bearbrick ข้างในเลยนะคะ ซึ่งแบบปกติแล้วกล่องอื่นๆอย่างที่แพร unbox ตัวบุริบุริไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีโชว์ใสๆให้เห็นข้างในแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าแบบเออน่ารักดีนะคะ มาต่อกันที่เซตสุดท้ายของคอลเลกชันอนิเมะที่พี่โปมีแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องโดเรมอนนั่นเองค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ คือตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนๆของ Bearbrick นะคะ ก็คือจะรู้กันดีว่า โดเรมอนเนี่ยที่เป็นออกมาในเวอร์ชันแรกนะคะ คือแบบ rare มากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองของโดเรมอนนะคะ ซึ่งมันอาจจะต่างกันนิดนึงตรงที่แบบว่าโดเรมอนเวอร์ชันแรกอะขามันจะค่อนข้างจะสั้นกว่าเวอร์ชันนี้นะคะ แล้วก็ราคาตอนนี้คือไปไกลมากๆแล้วนะคะ ตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไซส์ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่าบาทนะคะ ถ้าเป็นแบบ พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสี่แสนนะคะทุกคนคือแบบแพงมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ทุกคนก็พี่โป้ซื้อมาในราคาประมาณหมื่นปลายๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโดเรมอนเวอร์ชันแรกอะมันราคาค่อนข้างจะสูงมากๆเลยใช่ไหมทำให้ตัวเนี้ยพอเปิดตัวออกมาราคามันแบบพุ่งไปแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ราคาปัจจุบันของตัวนี้ในตลาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะคะ ทุกคนก็ขึ้นมานิดหน่อยเนาะตัวนี้นะคะก็คือจะมาพร้อมกับโดเรมอนไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันนะคะ นี่น่ารักมากๆ ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองอีกแล้วนะคะ ทุกคน แฟนๆของโดเรมอนเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าแพรเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นอีกเช่นกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแพรก็จะชอบดูเรื่องชินจังแล้วก็ชอบดูโดเรมอนด้วยนะคะทำให้แบบค่อนข้างจะอินเลยนะคะทุกคนสำหรับแพรนะคะก็คิดว่าโดเรมอนเวอร์ชันเนี้ยมันแบบแอบขายาวไปหน่อยอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันดูแบบตัวสูงๆกว่าที่ควรจะเป็นตัวโดเรมอนเนาะ เพราะว่าในเรื่องมันจะแบบตัวป้อมๆสั้นๆนะคะทำให้แพรคิดว่าเออจริงๆแล้วเวอร์ชันแรกอ่ะมันมีความแบบน่ารักกว่า แต่ว่าด้วยราคาที่แบบมันสูงมากนะคะ แพรก็แบบเออไม่สู้จริงๆนะคะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะกับ Bearbrick ในคอลเลกชันอนิเมะนะคะ ก็น่ารักกันไหมคะทุกคน จริงๆแล้ว Bearbrick ในอนิเมะเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าราคามันค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเปิดให้ pre-order ในไทยนะคะ ต้องไปซื้อกับพวกร้าน resale อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า Bearbrick อนิเมะแต่ละตัวเนี่ยก็คือถือว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ คือกติกาการซื้อก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เลยทำให้ราคา resale อ่ะมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะซื้อ Bearbrick อนิเมะตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวที่ชอบจริงๆ แล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนซื้อนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหา Bearbrick อนิเมะหรือว่าอยากซื้อ Bearbrick อะไรแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดู Bearbrick Collection ไหนนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันที่ข้างล่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ให้แพรนะคะ บ๊ายบายค่ะ